สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็ จะพา เอฟ ซี มาดูสวนผักที่ตุ๊กตาได้ทำไว้นะคะ นี่ก็ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว ตุ๊กตาปลูกไว้แค่หกหลุมนะคะ แค่พอกินนะคะ คือไม่ได้ทำขายก็ปลูกแค่นี้แหละค่ะ นี่ก็เริ่มออกแล้วนะคะ ดกเสียด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บ มีต้นหอมด้วยนะคะ ต้นหอมผักชี ปลูกแค่พอกินพอ มะเขือ เขือมะเขือก็ออกลูกแล้ว มะเขือแบบที่ปลูกไว้ที่หลังร้านหมูกระทะนะคะ ตุ๊กตาปลูกไว้ที่บ้านด้วย บางส่วน จะได้เก็บกินง่ายๆหน่อยนะคะ มันออกลูกแล้ว มีพริก มีต้นพริก ต้นพริก มะละกอมันขึ้นเองนะคะ ก็เป็น watercress พริกนะคะ watercress นะคะ อันนี้ก็พริกปลูกไว้นานแล้วนะคะ ต้นใหญ่ ก็พอได้เก็บกินนะคะ พอได้เก็บกิน ก็ต้องกะเพรานะคะ กะเพราเยอะมาก อันนี้ก็ watercress
วอเตอร์เกตค่ะ
มาดูตรงนี้นะคะ ตุ๊กตา ปลูกกวางตุ้งไว้นะคะ รุ่นที่ปลูกถ้ามัน โตมันเท่านี้แล้วนะคะ แต่ว่า มันขึ้นแล้ว จู่ๆมันหายไปไหนหมด หรือเพี้ยกินหมด เพราะว่า ตุ๊กตาไม่ได้ราดสารนะคะ อันนี้ก็ปลูกใหม่นะคะ แต่มันก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆตายไปเรื่อยหรือว่ามันแฉะมากเกินไปตุ๊กตารดน้ำเยอะหรือไงก็ไม่รู้ หรือว่าพันธุ์ไม่ดี วันนี้ตุ๊กตาก็จะบอกเก็บ ถั่วไปแกงกิน ถั่วนี่ก็เนื้อแน่นเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็ได้เอาไปผัดพริกแกงใส่หมูนะคะ เนื้อกรอบอร่อยหวานนะคะ เพราะว่าไร้สาร เคมี เพราะว่าตุ๊กตาไม่ได้ฉีดเคมีทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นผักปลอดสารค่ะ การปลูกผักของตุ๊กตานะคะ ก็จะยึด แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ชอบกินสิ่งใดก็ปลูกสิ่งนั้นนะคะ เหลือกินก็แบ่งปันให้ญาติพี่น้อง ที่บ้านตุ๊กตาจะไม่ ไม่ได้ทำขายนะคะ ก็คือมันทำไม่เยอะนะคะ ทำแค่เราพอกินในครัวเรือนเท่านั้นนะคะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แค่เช้าตื่นขึ้นมามีกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำในแต่ละวัน เช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงก็ยังดีนะคะ โดยการที่ไปรดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้นะคะ ตุ๊กตาก็ชอบทำเพลินๆนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี เก็บครั้งหนึ่งก็ได้ เต็มกำมือเลยนะคะ แค่หก หกหลุมเท่านั้นนะคะ แล้วฝักยาวมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ